สวัสดีจ้า พบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้ว มื้อนี้นางก็ได้มาเฮ็ดแนวกินสู่พี่น้องกินจ้า แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผิ้ง แล้วก็ตำบักหุ่ง และนี่จ้า มื้อนี้นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้า ยังอายห่วยๆ อยู่ ผักเฮาก็มีผักชี ผักอันนอก แล้วก็ผักอีเลิศจ้ะ ผักอีเลิศก็เหี่ยวแล้ว แต่มื้อนั่นพุ้นละจ้า แต่อาทิตย์ก่อนพุ้น แต่พาพี่น้องไปซื้ออาทิตย์ก่อนพุ้นเนาะจ้า มาจ้า เฮามากินกันเลย ฝนตกจ้ามื้อนี้ มื้อนี้อยู่ฟินแลนด์ฝนตกจ้า อยู่เมืองที่นางอยู่นี่ฝนตก สิไปทางไหนก็บ่ได้ไปหรอกจ้า ฝนตก ตำบักหุ่งจ้า ตำบักหุ่ง นางก็บ่เคยกินน้ำปู พี่เพิ่นให้มาจ้ะ แซ่บอยู่นี่ล่ะ หอมอยู่ บ่เคยกินจักเทื่อ เพิ่นให้มาปุกหนึ่งจ้ะ นางก็เลยมาลองตำเบิ่ง น้ำสีดำๆ มันบ่แม่นน้ำบักกอกนะจ้ะ น้ำปู ทีแรกนางใส่น้อยๆ บัดนี้นางว่ามันคือสีแซ่บๆ นางเลยขวดใส่ท่อกันอีกจ้ะ แกงหน่อไม้ใส่บักบวบจ้ะ บวบฝรั่ง ข่าเห็ดเผิ้ง บ่มีผักขาดอกจ้ะ แต่ว่านางผักอีหยังบุ นางก็เอิ้นแต่ผักปังบ้านเฮาโลด นางอยากเอิ้นหยังนางก็เอิ้นไปดอก ผักบ้านเขาน่ะ เอิ้นเข้าใจเจ้าของนั่นล่ะจ้ะ ตำบักหุ่งบ่เผ็ดปานใดจ้ะมื้อนี้ คือตอนกินใหม่ๆ บ่เผ็ด ผู้บัดอิ่มพุ้นจั่งใด๋มันค่อยสิเผ็ด นี่ล่ะจ้ะ แนวสิว่าเผ็ดผักอีเลิศนี่ล่ะ ถ้วยนางคือเป็นสีเอียงๆ บ่นะ บ่มีหยังหน้าห้อง ไผอยากข้าวนำเนาะ เหี่ยตีนเหี่ยมือเดี๋ยวเนาะ เด้อ กินข้าวไผก็ได้ เอิ้นกันจ้ะ เอิ้นไปเบิดสารทิศนั่นล่ะ แซ่บ ตำบักหุ่งกับข้าวเหนียว นางบ่ได้กินข้าวเหนียวโดนแล้วจ้ะ กินบ่เหลียวเบิ่งหน้าเบิ่งตาผู้ใดเนาะจ้ะ ก้มงุดๆ กินอย่างเดียว ใส่บักเขือนำจ้ะ ใส่ใบผักนำ ใบผักคืออันปังคือนางว่าล่ะจ้ะ กินก็เป็นมื่นๆ คือผักปังนี่ล่ะ นางก็เอิ้นผักปังไปโลด แนวนึ่งข้าวเหนียวนางก็นี่ล่ะจ้ะ นางนึ่งใส่หม้อหุงข้าว นึ่งแล้วก็กินในนี่ แล้วก็กินบ่เบิดก็ไปใส่หม้อหุงข้าวไว้จ้ะ นางมีกล่องอยู่แต่ว่านางบ่ใส่ มันเหี่ยว มันแห้ง อากาศบ้านเขามันแห้งจ้ะ ใส่ในหม้อหุงข้าวบ่แห้ง ข้าวเหนียวคันซื้อมาโลหนึ่ง นางก็สินึ่งสามเทื่อ แต่ละเทื่อกินได้สองคาบจ้ะ นางก็สินึ่งแบบนี้ นี่ก็สิกินได้สองคาบจ้ะ ห่าลางเทื่อนางก็เอามาเฮ็ดข้าวคั่ว คั่ว คั่วเทื่อก็ได้โดนอยู่จ้ะ มาจ้ะ มาแซ่บๆ นำกัน หน่อไม้ไปซื้อไว้แต่โดนแล้วจ้ะ ซื้ออยู่อันร้านไทย ซื้อแล้วนางก็มาหั่นใส่ถุงไว้ ถุงพอกินเฮา นางซื้อหยังมานางสิเฮ็ดแพ็คถุงพอกินพอกินเลยจ้ะ คือว่ายามเฮาออกมากินเฮาก็ออกถุงเดียวถุงเดียว ง่ายดี แต่กี้นางได้ยานางมาแต่บ้านเนาะ มาทีแรกมาปีกายนี่ น้ำยานางนางก็มาคั้นไว้ มายอง ยองแล้วนางก็คลุกผสมกับหน่อไม้ คลุกผสมกับหน่อไม้แล้วนางก็ใส่เห็ดลงไปเลยจ้ะ พร้อมที่สิแกง เอาออกมาก็คือว่าเอาถุงนั้นละลายแล้วก็แกงเลยจ้ะ แต่ว่ายานาง นางเอายานางผงจ้ะ นางว่าน่ะกินทีแรกมันบ่เผ็ด มันสิเผ็ดนำก้นน่ะ แซ่บอยู่จ้ะ ข้าวเหนียวโดนๆ กินเทื่อนี่แซ่บ กินหลาย กินดู๋บ่ได้ ผักอีเลิศคือเบิดแล้วจ้ะ ที่ว่าหั้นเฮาไปเฮาบ่ได้ผักเนาะ ผักบ่มี ผักนี่กินอยู่นี่เหลือจากอาทิตย์ก่อนนี่นะจ้ะ มะเขือ เขือยังอยู่สี่ห้าหน่วย หมากมะระเบิดแล้วจ้ะ ข้าวฮ้อน แกงหน่อไม้ฮ้อน ตำบักหุ่งเผ็ด ผักอีเลิศเผ็ดๆ โอ้ย นางฮ้อนนั่นน่ะจ้ะ เอ้า ฝนเซาแล้วมันสิแดดบ่จ้ะเนี่ย มาจ้ะมา นางแซ่บ นางแซ่บข้าวเหนียวกับตำบักหุ่ง นางบ่ได้กินโดนแล้วข้าวเหนียว โอ้ เผ็ดนะจ้ะ ว่าแล้วมันสิเผ็ดนำก้น นี่เด้ โตพามันเผ็ด ผักอีเลิศนี่เด้ โอ้ บ้านไหนที่นางบ่ทันได้ไปก็อย่าฟ้าวน้อยใจเด้อจ้า นางก็จะไปหาไปเยี่ยมไปชมคือเก่าล่ะจ้า สำหรับคลิปนี้นางก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นางเอกนำแน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า